ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ 9 ธันวาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด 6 กับ 4 ฟัน 6 เจาะ 64 61 41 ชุด 3 ตัว 164 แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด 9 กับ 0 ฟัน 9 เจาะ 90 98 80 ชุด 3 ตัว 890 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด 7 กับ 4 ฟัน 7 เจาะ 74 73 43 ชุด 3 ตัว 374 แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด 0 กับ 4 ฟัน 0 เจาะ 04 05 54 ชุด 3 ตัว 504 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ